สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของการเปรียบเทียบความแตกต่างของงานวิจัยในชั้นเรียนกันนะครับ งานวิจัยในชั้นเรียนที่นำมาพูดในวันนี้ก็คือจะมีด้วยกันสองเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือ การศึกษาปัญหาความคงทนในการจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ส่วนเรื่องที่สองจะเป็นการพัฒนาทักษะการคิดคำนวณเรื่องการแก้โจทย์ปัญหานะครับ โดยใช้แบบฝึกทักษะของเด็กชายธีรวุฒิเอี่ยมพิทักษ์สกุลนะครับ ประเด็นความแตกต่างของสองงานวิจัยเนี้ยก็จะมีด้วยกันสี่ประเด็นนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือเป็นประชากรในงานวิจัยนะครับ ประเด็นที่สองคือลักษณะของการวิจัย ประเด็นที่สามคือวิธีการดำเนินงานวิจัย และประเด็นที่สี่ครับเป็นเครื่องมือที่ใช้ในงานวิจัย มันแตกต่างยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละประเด็นเลยนะครับ ประเด็นที่หนึ่งประชากรในการวิจัย เรื่องแรกเนี่ยประชากรในการวิจัยของเขาเนี่ยจะเป็นกลุ่มทดลองนะครับ เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกจำนวนสองร้อยสี่สิบสามคนนะครับ เรื่องที่สองจะเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับจำนวนหนึ่งคนนั่นก็คือเด็กชายธีรวุฒิเอี่ยมพิทักษ์สกุลนั่นเองนะครับ ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยพูดถึงลักษณะของการวิจัยนะครับ เรื่องแรกคือเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวกับการพัฒนาการจดจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ โดยใช้กิจกรรมการเขียนคำศัพท์และทำแบบฝึกหัดนะครับ ที่เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ส่วนเรื่องที่สองจะเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะการคิดคำนวณนะครับ ในด้านการแก้โจทย์ปัญหาวิชาคณิตศาสตร์ ด้วยวิธีการประเมินที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ก็คือส่วนนี้จะเป็นผู้สอนที่ทำการประเมินผู้เรียนนะครับ ประเด็นที่สามก็คือจะเป็นวิธีการดำเนินงานวิจัยนะครับ เรื่องที่หนึ่งเนี่ยจะมีวิธีการดำเนินงานอย่างละเอียด มีระยะเวลาในการดำเนินงานชัดเจนมากนะครับ แล้วก็จะมีวิธีการดำเนินงานเนี่ยเป็นขั้นตอนต่างๆอย่างละเอียดครบถ้วนนะครับ ส่วนเรื่องที่สองจะมีวิธีการดำเนินงานเป็นขั้นตอนต่างๆเนี่ยยังไม่ละเอียดนะครับ แล้วก็ไม่ระบุวันที่ด้วย ไม่มีระยะเวลาการดำเนินงานนะครับ ประเด็นที่สี่ก็คือจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในงานวิจัยนะครับ เรื่องแรกเนี่ยเครื่องมือของเขาเนี่ยจะใช้เป็นแบบทดสอบวัดความรู้ด้านคำศัพท์ การสะกดคำ การหาความหมายนะครับ ส่วนเรื่องที่สอง เครื่องมือของเขาจะใช้เป็นชุดฝึกทักษะนะครับ การแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ต่างๆนะครับ ก็จะมีแบบฝึกหัด มีตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างการคิดคำนวณมาให้นักเรียนแก้ไขโจทย์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องจบการนำเสนอความแตกต่างของงานวิจัยในชั้นเรียนนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ